เฮียว พ่อสิเฮ็ดงาน ไม่ต้องเฮ็ดแล้วงานนี่ เบิ่ง ว้ายกูสิเฮ็ดงาน เฮียว สิเฮ็ดงาน ไปเรียนข้างนอกก่อนไปไปนอนก่อนไป อย่ามาหากวนเร็วๆ มา งานเขาสิเอามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ เหี่ยว อย่าหากวน บ่ได้เฮ็ดงานดอกมื้อนี้เบิ่งแล้ว เออ เออ อืม เหี่ยว โอ้ยคนสิเฮ็ดงาน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง คือสิบ่ได้เฮ็ดงานดอกตายกู หิวงานกูบ่แล้วเขาสิด่า อืมเอาเอา บ่ต้องเวียนมา แน่ หานั่นเล่นนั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 ่น <laughs> ไปหานอนไปสิเฮ็ดงานไปลูก เร็ว หากวนเลยนะ ขี้ร้าย พูน <laughs> บ่ต้องเฮ็ดแล้วมั้งงานนี่ฮะ หืม บ่ต้องเฮ็ดแล้วงานนั่น แล้วสิเอางานใดส่งเขาบอกมานะ ฮะ ไปไปลงไปเล่นไปไปหิว โพน เซลมาอ่านไว้เลยกันนะเซล ลีอาเร็ว ไปลูกไปให้พ่อเฮ็ดงานกัน ไปแล้วไปแล้วให้พ่อเฮ็ดงานกัน ไป ไป ลงไป ไป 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 ไปเฮ็ดงานพ่อสิเฮ็ดงานไป สัญญาห้ามกวนกันสัญญากันสัญญา ห้ามกวนอย่าห้ามกวนสิเฮ็ดงาน สัญญาห้ามกวน โอเคเกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อย โอเค ไป หิว เสร็จงานโอ้ย เบิ่งไปนอนทับไป ใส่มึงเกี่ยวก้อยแล้ว ฮะ หิวกูสิเฮ็ดงานกูต้องล็อกห้องมันบ่กูต้องให้กูล็อกห้องมันบ่ หิว ไปเล่นกับพ่อแม่มึงกูสิไล่ออกมาให้เบิดเลยแต่มึงหิวทั้งบักอีอาเด้อ เฮ็ดกันท้องได้ลูกแล้วก็บ่เบิ่ง มายากกูนี่ เบิ่ง ไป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 เรียนงานไป ไม่กวนอย่างหนึ่งก็กวนอย่างหนึ่งดูมัน ไม่ไหวแล้วแหละ ไม่งั้นไม่ได้ทำงานแน่ เอา ไปมาเล่นกับพ้องพุ่น